การหารากของสมการหรือ root of equation ด้วยระเบียบวิธี Newton-Raphson ระเบียบวิธี Newton-Raphson เป็นระเบียบวิธีที่เริ่มต้นจากค่าเริ่มต้นหนึ่งค่า เรามาเขียนกราฟกันเพื่ออธิบายให้เกิดความชัดเจนนะครับ x y เรามีสมการนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ f x เราทราบนะครับว่าถ้าเราต้องการหา root of equation เราต้องทำให้ f x เท่ากับศูนย์ จากเส้นกราฟตัวนี้เราจะเห็นได้ว่ามันตัดที่แกน x ใช่ไหมครับ ตำแหน่งตรงนี้นี่แหละคือตำแหน่งที่เราต้องการคือ root of equation แต่เนื่องจากนะครับ Newton-Raphson บอกว่าเรากำหนดค่าหนึ่งค่าขึ้นมา แล้วเราก็จะทำการหาค่าให้มันใกล้เคียงไปเรื่อยๆนะครับ เราเริ่มต้น สมมติว่าผมเริ่มต้นนะครับ จุดตรงนี้คือ x ศูนย์ วิธีการนะครับก็จะทำการลากนะครับทำการลากเส้นตรงนะครับลากเส้นตรงตั้งฉากนะครับมาที่ตำแหน่งของ f x เราจะได้ตำแหน่งตรงนี้นะครับขอเขียนแบบนี้นะเราได้ตำแหน่งตรงนี้คือ f x ศูนย์ จากของ false position เราจะต้องรู้ b แล้วเราก็ทำการลากเลยครับเส้นตรง แต่เนื่องจากเรากำหนดค่าแค่หนึ่งค่า เราจะหาจุดตรงนี้แล้วลากเส้นตรงไปก็คือหา slope ของมันนะครับว่าลากไปแล้วไปตัดที่แกน x เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการหาอะไรครับ จุดสัมผัส แล้วลากไปตัดจุดสัมผัสตรงนี้นะครับแล้วก็ลากนะครับเส้นตรงนะครับไปตัดที่แกน x เราก็จะได้อะไรครับ x ใหม่ตรงนี้เป็น x หนึ่ง ค่า slope ตรงนี้เราหาจากอะไรครับ มันคือเอาฟังก์ชันนะครับมาทำการ diff แล้วก็แทนค่า x ศูนย์เข้าไปคุณก็จะได้ slope ออกมา เมื่อได้ x หนึ่งแล้วเราก็ทำการลากครับ ลากเส้นตรงนะครับตั้งฉาก x หนึ่ง นะครับขึ้นไปตั้งฉากตั้งฉากแกน x นะครับไปที่ f x ณ ตำแหน่งตรงนี้ณ ตำแหน่งตรงนี้นะครับเราจะได้เป็น f x หนึ่ง จากนั้นเราก็ทำการหาอะไรครับจุดสัมผัสของมัน สมมุติว่าจุดสัมผัสผมได้ประมาณนี้แล้วกัน โอ้มันก็ไม่ค่อยดีนะเท่าไหร่นะต้องขออภัยนะครับนะครับตรงนี้เป็น x สอง เมื่อเราได้เป็น x สอง แล้วเราก็ทำการอะไรครับ ลากเส้นตรงนะครับลากเส้นตรง นะครับตั้งฉากไปที่ fx เราก็จะได้จุดสัมผัสตรงนี้นะครับ slope ตัวนี้ เราก็จะได้เป็น slope f prime x หนึ่ง พอเราลาก x สอง ตั้งฉากตรงนี้นะครับเราจะได้ตรงนี้เป็น f สอง จากนั้นเราทำการอะไรครับ ลากเส้นสัมผัส นะครับตัดที่แกน x ตัดที่แกน x ตรงนี้ เราก็จะได้ตรงนี้เป็น x สาม เมื่อได้ตรงนี้เป็น x สาม เราทำการอะไรครับ ลากตั้งฉากไปที่ ลากตั้งฉากแกน x นะครับ ไปชนกับสมการ fx ณ ตำแหน่งตรงนี้ นะครับตรงนี้เราก็จะได้เป็น f x สาม เส้นตรงนี้นะครับเส้นที่เราลากสัมผัสนะครับอันนี้ก็จะเป็น slope f prime x สาม นะครับจาก การลากเส้นตรงนะครับขึ้นไปเชื่อม ที่ fx เราก็จะได้จุดใหม่นะครับก็จะเป็นจุด ที่อยู่บนสมการก็เป็น fx สาม เราก็ทำการอะไรครับ หาอะไรครับหาเส้นสัมผัส สมมุตินะครับเราได้เส้นสัมผัสเป็นแบบนี้ณตำแหน่งตรงนี้ณตำแหน่งตรงนี้นะครับที่มันตัดแกน x นะครับ เราจะได้ตำแหน่งตรงนี้เป็น x สี่ slope นะครับ slope ของเส้นสีเขียวอ่อนนี้นะครับ ก็จะเป็น f prime x สาม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ ค่าที่ใกล้เคียงหรือได้ค่า error ที่น้อยกว่าค่าคาดเคลื่อนที่เราตั้งไว้ นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อนุกรม Taylor ของฟังก์ชัน fx ที่ กระจาย รอบจุด x เท่ากับ x ศูนย์ เพราะฉะนั้นผมเขียนได้เป็นอะไรครับผมเขียนได้เป็น fx เท่ากับ fx ศูนย์บวกด้วย f prime x ศูนย์คูณด้วย x ลบ x ศูนย์ บวกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงหนึ่งส่วน n fact คูณด้วย f ผมใส่เป็นตัว n ไว้เพราะว่าเป็นการทำเครื่องหมายขีดถึง n ครั้งนะครับ x ศูนย์ คูณด้วย x ลบด้วย x ศูนย์ยกกำลัง n แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คืออนุกรมเทเลอร์ที่กระจายรอบจุด x กับ x ศูนย์ ถ้าจุดที่ใช้ในการประมาณค่าด้วยอนุกรมเทเลอร์อยู่ไม่ห่างจากจุด x ศูนย์ หรือ x ลบ x ศูนย์ ตัวนี้นะครับ หรือ x ลบ x ศูนย์ มีค่าน้อยอาจจะประมาณค่าของฟังก์ชัน f(x) โดยใช้อนุกรมเทเลอร์แค่สองพจน์แรก เพราะฉะนั้น เราจะตัดมานะครับเฉพาะสองพจน์แรก ดังนั้น เราก็จะได้เป็น f(x) เท่ากับ f(x ศูนย์ บวกด้วย f prime x ศูนย์ คูณด้วย x ลบ x ศูนย์ ผมตัดมาสองพจน์แรกนะครับ เราจะใช้สมการตัวนี้นะครับ ไปทำงาน เพราะฉะนั้น จะได้เป็นนะครับ f(x) เท่ากับ f(x ศูนย์ บวกด้วย f prime x ศูนย์ คูณด้วย x ลบ x ศูนย์ แทนค่า x หนึ่ง แทนค่า x หนึ่ง x หนึ่ง ของเราคือมันตัดที่แกน x y ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น f(x ของเราก็จะกลายเป็นศูนย์ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ f(x ศูนย์ บวกด้วย f prime x ศูนย์ คูณด้วย x หนึ่ง ลบ x ศูนย์ ศูนย์ เท่ากับ f x ศูนย์ บวกด้วย x หนึ่ง f prime x ศูนย์ ลบด้วย x ศูนย์ f prime x ศูนย์ เราต้องการหาค่าอะไรครับ ต้องการหาค่า x หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายข้างเนาะ ก็จะกลายเป็น x ศูนย์ f prime x ศูนย์ ลบด้วย f x ศูนย์ เท่ากับ x หนึ่ง f prime x ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น x ศูนย์ f prime x ศูนย์ ลบด้วย ลบด้วย f x ศูนย์ หารด้วยอะไรครับ f prime x ศูนย์ เท่ากับ x หนึ่ง เขียนสลับนิดนึง x หนึ่ง เท่ากับ x ศูนย์ f prime x ศูนย์ หารด้วย f prime x ศูนย์ ลบด้วย f x ศูนย์ หารด้วย f prime x ศูนย์ อันนี้ผมกระจายส่วนเท่า ส่วนกันนะครับ จากนั้นผมก็ทำการ ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้น x หนึ่ง ของเราก็เท่ากับ x ศูนย์ ลบด้วย f x ศูนย์ หารด้วย f prime x ศูนย์ เราก็จะได้ค่าอะไรครับเราก็จะได้ค่าของ x หนึ่ง เป็นแบบนี้ เนื่องจาก เราสามารถเขียนสมการอยู่ในรูปของการทำซ้ำๆๆๆๆได้ เราก็เขียนเป็น xi เท่ากับ x i ลบหนึ่งลบด้วย f x i ลบหนึ่งหารด้วย f prime x i ลบหนึ่ง เมื่ออะไรครับ เมื่อ i เท่ากับหนึ่ง สองไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะใช้ค่า x ตัวนี้แหละมาทำงานในการหา นะครับคำตอบ เรามาเขียนขั้นตอนวิธีกัน ขั้นตอนวิธี การหา รากของสมการ ด้วยวิธี Newton-Raphson หนึ่ง กำหนด ค่า epsilon คุณจะกำหนดค่าเป็น absolute หรือ relative ก็แล้วแต่คุณนะครับอันที่สองก็คือกำหนดค่าเริ่มต้นคือค่า x ผมแทนตรงนี้เป็น x ศูนย์แล้วกันกำหนดค่าเริ่มต้นคือค่า x ศูนย์ อันที่สามก็คือเราต้องรู้ว่า สมการหรือฟังก์ชันนั้น คือฟังก์ชันอะไรที่เราต้องการหา ขั้นตอนที่สองเราหาค่า xi นะครับจาก xi ลบหนึ่งลบด้วย f xi ลบหนึ่ง หารด้วย f prime xi ลบหนึ่ง นะครับเมื่อ i เท่ากับหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆนะครับขั้นตอนที่สามเราก็หาค่า error ไปเปรียบเทียบนะครับ กับค่า epsilon ก็คือ error ของเรา ต้องอะไรครับต้องน้อยกว่าค่า epsilon ที่กำหนดก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าค่า epsilon ที่กำหนดเริ่มต้นเป็น absolute เราก็หาค่า error เป็น absolute นะครับ ถ้าค่าเริ่มต้นของ epsilon ของเราเป็นค่า relative นะครับเป็นค่า relative เราก็ error ของเราก็กำหนดค่าเป็น relative ถ้า error ของเรามีค่าน้อยกว่าค่า epsilon เราจะได้ คำตอบคือ xi นะนั้นแต่ถ้าไม่ใช่ ทำการหาค่า xi ใหม่นะครับก็คือ xi บวกหนึ่งแล้วกันหาค่า xi ตัวถัดไป
ตัวอย่าง Newton-Raphson Method ตัวอย่างนี้ มาจากหนังสือระเบียบวิธีเชิงตัวเลขของ คุณธนาวุฒิประกอบผลนะครับ อยู่ในหน้าที่ ห้าสิบสอง ตัวอย่างจงหารากของสมการ e กำลัง x sin x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ โดยกำหนดนะครับ กำหนดให้ x ศูนย์เท่ากับ ศูนย์จุดห้า และ epsilon ของเรานะครับ เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมวงเล็บไว้นะครับ เป็นแบบ relative error แล้วก็เป็นคูณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีทำนะครับ จากเดิมเราทราบมานะครับว่าเราจะหา xi หรือ x ต่อไปได้จากอะไรครับ xi ของเราได้จาก xi ลบหนึ่งลบด้วย f xi ลบหนึ่งหารด้วย f prime xi ลบหนึ่ง จากสูตรนี้ เราเริ่มต้นทำการหานะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำการอะไรครับ ทราบค่าของ fx ก่อน fx ของเรามีการกำหนดเป็น e ยกกำลัง x sin x ลบหนึ่ง อันนี้คือ fx ของเรา เพราะฉะนั้นเราหาอะไรครับ เราก็ต้องทำการหา f prime x นะครับ f prime x เราก็ทำการ differential มัน หรือหาอนุพันธ์มัน จะได้เป็น e ยกกำลัง x cos x บวกด้วย e ยกกำลัง x sin x เราก็จะได้สองตัวเพื่ออะไรครับ เพื่อไปหาเพื่อทำการหาตัวที่ตัวนี้กับตัวนี้อ่าเมื่อเราทราบเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มทำการกำหนดรอบที่หนึ่งของเราเลย i เท่ากับหนึ่งนี่คือรอบที่หนึ่งของเรา เราก็จะได้ x หนึ่งเท่ากับอะไรครับ x หนึ่งเท่ากับ x ศูนย์ลบด้วยอะไรครับ f x ศูนย์หารด้วย f prime x ศูนย์ x ศูนย์ของเรากำหนดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ก็เป็น ศูนย์จุดห้า ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วยฟังก์ชัน x ของเราคือ ศูนย์จุดห้า ที่กำหนดมากับอะไรครับ f prime ศูนย์จุดห้า นำ ศูนย์จุดห้า ไปแทนนะครับ ไปแทนในสมการไหนครับ ศูนย์จุดห้า แทนในสมการตัวนี้ กับตัวนี้ เราเขียนได้เป็น ศูนย์จุดห้า ลบด้วยวงเล็บ e ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า sin ศูนย์จุดห้า ลบหนึ่ง นี่คือ fx หารด้วย e ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า cos ศูนย์จุดห้า บวกด้วย e ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า sin ศูนย์จุดห้า เราได้เป็นแบบนี้นะครับ เราจะได้ x หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุด ห้าเก้าสามหกหก หก ขั้นตอนต่อมาเราทำการหาอะไรครับ เราทำการหา error error ของเรานะครับเป็นแบบ relative ผมเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อละกันนะครับ เป็นลักษณะของเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราได้จากอะไรครับ ก็ x หนึ่งลบ x ศูนย์หารด้วย x หนึ่ง เพราะฉะนั้น x หนึ่ง ของเราคือ ศูนย์จุดห้าเก้าสามหกหกหก ลบด้วย x ศูนย์ ของเราคือ ศูนย์จุดห้า หารด้วย x หนึ่ง คือ ศูนย์จุดห้าเก้าสามหกหกหก แล้วก็ทำการคูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ค่าออกมาเป็น สิบห้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าตัวนี้มีค่ามากกว่าค่า epsilon เพราะค่า epsilon เรากำหนดคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นในรอบที่หนึ่งเราก็ยังไม่ได้คำตอบ เราก็ไปทำรอบที่สองต่อไป รอบที่สอง i เท่ากับสอง เราจะได้เป็น x สอง เท่ากับ x หนึ่ง ลบด้วยฟังก์ชันของ x หนึ่ง หรือ f x หนึ่ง f prime x หนึ่ง x หนึ่ง ของเราคือ ศูนย์จุดห้าสามหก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  นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนลงไป ศูนย์จุดห้า เก้าสามหกหกหก แทนลงไปในฟังก์ชันเหมือนกันครับ f ศูนย์จุดห้าเก้าสามหกหกหก f prime ศูนย์จุดห้าเก้าสามหกหกหก ทำการคำนวณนะครับ ผมไม่ไปแทนในสมการให้ดูเหมือนตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดห้าแปดแปดห้าห้าศูนย์ ทำการหานะครับ error แบบ relative percent นะครับ ก็จะเป็น x สอง ลบ x หนึ่ง หารด้วย x สอง ใส่ absolute ด้วยนะครับ ก็จะเป็น absolute ศูนย์จุดห้าแปดแปด ห้าห้าศูนย์ ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วยค่าเก่าของมันก็คือค่า x นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้าเก้าสามหกหกหก หารด้วยอะไรครับ หารด้วย ศูนย์จุดห้าแปดแปดห้าห้าศูนย์ หรือหารด้วย x สอง นั่นเอง แล้วคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่า error หรือ error ของเราได้มาเป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมีค่าน้อยกว่าอะไรครับ epsilon ของเรา เพราะ epsilon เรากำหนด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราได้อะไรครับ เราได้ root of equation ของ f x เท่ากับ e กำลัง x sin x ลบหนึ่ง มีค่าเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับ ก็เอาค่าอะไรครับ เอาค่าของ x สอง มาตอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าเป็น ศูนย์จุดห้าแปดแปดห้าห้าศูนย์ โดยมีความคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าการทำงานของ Newton and Raphson นะครับ สิ่งที่น่าจะสร้างปัญหาให้กับนักศึกษานะครับ ก็คือตัวนี้ ถ้าเราทำการหาอนุพันธ์แล้วปรากฏว่าอนุพันธ์ของมันเนี่ยมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นการทำงานก็จะยิ่งยากไปเรื่อยๆ และการหาอนุพันธ์เมื่อมันซับซ้อนโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดของเราก็มีสูง ดังนั้นเราก็จะเอาข้อที่มันมีปัญหาตรงนี้เอาไปแก้ไขในระเบียบวิธีถัดไป ลองมาดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับผมเอามาจากใน YouTube นะครับของ thaicyberu นะครับ นักศึกษาสามารถเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ไปทำความเข้าใจได้ อาจารย์เก่งๆหลายท่านอยู่ที่นั่น ลองเข้าไปดูได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ บอกว่าจงหารากของสมการ f(x) ห้า เอ็กซ์ กำลังสามลบ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ในตัวอย่างของ thaicyberu เนี่ย ท่านอาจารย์เขาจะไม่กำหนดค่า x ศูนย์มาให้ เขาจะกำหนดช่วงนะครับ root of equation ของตัวสมการนี้มันจะอยู่ในช่วงลบสองถึงลบศูนย์จุดห้า และค่าความคลาดเคลื่อนหรือ epsilon นะครับ เป็นแบบ absolute error นะครับกำหนดที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จากนั้นอาจารย์เขาก็ทำการกำหนดเองนะครับว่าผมก็เลยเขียนเพิ่มเติมนะ ใช้เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือ x ศูนย์เท่ากับลบศูนย์จุดเจ็ดห้า อาจารย์ท่านกำหนดค่าเดาขึ้นมา แต่ให้มันอยู่ช่วงอะไรครับ ลบสองถึงลบศูนย์จุดห้า เราก็มาเริ่มทำเลยนะครับ f(x) ของเราเท่ากับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสามลบ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นหาอนุพันธ์มันนะครับ หรือทำการดิฟมันเนาะ ได้เป็นอะไรครับ ได้เป็น สิบห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบสี่ เราก็จะใช้ สมการทั้งสองตัวไปทำ Newton and Raphson i เท่ากับหนึ่งรอบที่หนึ่ง x i เท่ากับ x i ลบหนึ่งลบด้วยอะไรครับ f x i ลบหนึ่งหารด้วย f prime x i ลบหนึ่งดังนั้น x ตัวที่หนึ่งของเรานะครับก็หาจาก x ศูนย์ลบด้วย f x ศูนย์หารด้วย f prime x ศูนย์ x ศูนย์ของเราคือลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เราก็มาแทนค่าเป็นลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบด้วยฟังก์ชันนะครับ f ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หารด้วยอะไรครับ f prime ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ไปแทนในสมการเลยนะครับผมขอรวบยอดไปเลยนะครับผลที่ได้ออกมาเป็นอะไรครับลบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ห้าหก ทำการหาค่า error แต่ error เป็นแบบ A B S นะครับ absolute error นะครับเราจะได้เป็นอะไรครับ x หนึ่งลบ x ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่ absolute เป็นลบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ห้าหก ลบด้วยอะไรครับลบด้วยลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นเราจะได้ออกมาค่าออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สองหกศูนย์ห้าหก มีค่ามากกว่าค่า epsilon เพราะค่า epsilon เรากำหนดเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แสดงว่ารอบที่หนึ่งยังไม่ได้คำตอบเราก็ทำอะไรครับรอบที่สองถัดไป i เท่ากับสอง x สองเท่ากับอะไรครับ x หนึ่งลบ f x หนึ่งหารด้วย f prime x หนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็มาแทนค่านะครับลบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ห้าหก ลบด้วย f ลบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ห้าหก หารด้วย f prime ลบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ห้าหก คำนวณค่าออกมาได้เป็นลบ หนึ่งจุดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สองสอง error ของเรานะครับเป็นแบบ A B S เพราะฉะนั้นเอาอะไรครับ x สองตั้งลบด้วย x หนึ่งก็จะกลายเป็นลบ หนึ่งจุดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สองสอง ลบด้วยอะไรครับลบด้วยลบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ห้าหก แทนค่าเข้าไปนะครับ เราจะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ห้าศูนย์สามสี่ ค่าตัวนี้ก็ยังมีค่ามากกว่าเลยครับ มากกว่าค่า epsilon เพราะว่าค่า epsilon เราตั้งอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นรอบที่สองก็ยังไม่ได้คำตอบ ขึ้นมาที่รอบที่สามครับ i เท่ากับสาม x สาม ของเราเท่ากับ x สอง ลบด้วย f x สอง หารด้วย f prime x สอง x สอง จากรอบที่สองเราได้เป็นลบ หนึ่งจุดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สองสอง เอามาแทนค่าก็จะกลายเป็นลบ หนึ่งจุดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สองสอง ลบด้วย f ลบ หนึ่งจุดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สองสอง หารด้วย f prime ลบ หนึ่งจุดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สองสอง เพราะฉะนั้น ค่าของ x สาม ของเราได้ออกมาเป็นลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง ทำการหาค่า error นะครับ แบบ absolute error เนาะ ได้เป็น x สาม ลบ x สอง นะครับ ใส่ค่า absolute เข้าไป ก็จะกลายเป็นลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วยค่าของ x สอง คือลบ หนึ่งจุดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สองสอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าแปดสองสอง นะครับ ตัวนี้มีค่าน้อยกว่าค่า epsilon เพราะ epsilon เรากำหนด ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราได้อะไรครับ root of equation ของอะไรครับ ของ f x เท่ากับ ห้า x กำลังสามลบ สี่ x บวกหนึ่ง มีค่า ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าแปดสองสอง โดยที่ความคลาดเคลื่อนนะครับแบบสมบูรณ์เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าแปดสองสอง เราก็จะได้คำตอบตัวนี้ออกมา อันนี้ก็คือตัวอย่างที่สองที่แสดงให้เห็น ตัวอย่างที่สองเนี่ยสำหรับนักศึกษาแล้วจะง่ายขึ้นกว่าตัวอย่างที่หนึ่ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการหาอนุพันธ์ของ f x เราทำได้ง่าย ผมก็ขอจบตัวอย่างของ Newton-Raphson เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ